เสียงทอยเสียเก่าเดิมนะครับซึ่งผมคลายน็อตออกหลายตัวแล้ว มันอาจจะมีการรั่วเนี่ย ก่อนที่จะไปเป็นทอใบไม้ครับ อ๋อเสียงมันออกนี่ เสียงมันจะเสียงมันจะออกนี่ครับ มันจะตุ่มๆเนี่ย นี่มันจะประมาณนี้ อืม เราก็จะ ใช้ทอแล้วครับ ยังขันน็อตตัวเดียว ขออนุญาตได้ครับ บ้านๆนะครับ บ้านบ้านบ้านๆ หมดแล้วครับ ก็จะดึงทอยเสียออกครับ คล้อง โอ้ มันดึงออกบ่ได้ ผมต้องกลับใส่น็อตตัวนั้นเข้าไปไหม ตอนที่ดึงบ่ออก เออโอ้ยตกใจ อ๋อคือบ่เขา ดึงเลยบ่วะ ลองดึง เป็นตัวออกอยู่ครับ ออกอยู่ออกอยู่ มาลูกมา
ฮะ
มาลูกมากันอยากลอง บอกก็รถครับ ลูกสาวว่าหา ตากล้องครับตากล้องแสนสวยครับ สาวคนเดียวของผม
สวย
กำลังจะออกครับออกมาแล้ว โอเค ดีพี่สาวอยู่ครับพี่สาวอยู่ก็ที่ถือได้อยู่ผม ถือมาเพียงเราก็แต่งครับแต่งเนี่ยของมันต้องมีครับ ทำไม่สุด ก็อย่าไปทำมันเลย ต้องเอาให้สุดติ่งครับนี่ก็คือ ตอร์ปิโด
ฮะ
บะข้ออย่าง
<laughs> โอ้ย
นี่ผมก็จะห่อเก็บกลับครับเก็บไป แล้วก็ ผมเดี๋ยวผมจะมาถอดตัวนี้ ต้องใช้สิทธิ์ถอดกาบตัวนี้ก่อน มาตามขึ้นเลยประแจป่าตายก็คือตัวนี้ ผมก็ ยางออมรถอยู่รอบหนึ่งผมก็เลยเหลียวเห็นกองเครื่องมือมันมันมีเครื่องมือครับ ครบครับ เขาให้มาดีอยู่ซึ่งเก็บกลับอยู่ข้างมีประแจล็อกพร้อม เดี๋ยวตอนเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมเสียมึง วาย เครื่องมือ นี่หมองล็อกหมวกกันน็อก สำหรับหมวกกันน็อกที่มีสายเขาก็ล็อกไว้กัน คนร้ายอาจขโมย มาล็อกมาไหล ไหล
ไหล
มาเลาะมาลัก หมวกกันน็อกครับ เขาก็มีหมองเก็บไว้ให้เป็นหูหอยอยู่ข้างๆครับ แล้วก็กล้องเก็บเครื่องมือก็มีครับ ความไว้ ครับเนี่ยก็คือจะถอดตัวนี้ครับ ก็จะเป็น ไอ้พี่น้องเบอร์สิบเจ็ดครับ ฝันสลายแล้วผม ในที่ออกได้แล้วบัดนี้ พอดีเลยไอเวียดมา เหมือนฟ้ามีตาเวทหานอนกุญแจเบอร์สิบเจ็ดกูเนี่ยเวท มาพอดีเลย เนี่ยครับหลังจากที่ได้ประแจมาแล้วเบอร์สิบเจ็ดครับตัวนี้ ให้เฮ็ดจังซี่แล้วครับ ผมกับมึงเข้ามาอีกที่หนึ่งครับ ตัวนี้มันสายตัวนี้มันหมุนบ่ได้มันสิขาด ผมก็จำซื้อบ่ใครได้ แต่ตัวนี้เจ้าเพิ่นซื้อว่าหยังย่ามบ่ใส่ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ ง่ายๆเบื้องต้น เฮาบ่ต้องไปหาคำหาปลั๊กมันไปถอดปลั๊กมันปลั๊กมันสิเดเข้ามาในครับ ตอนเราใส่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ โอเค การน็อตเปื้อนพี่น้องทุ่มเทครับถอดเกือบใส่น็อต ตอนใส่เนาะครับ ตัวนี้มันอ่าได้นิดนึง ผมก็พึ่งหัวฉลาด ต้องหันก็คุ้มอังๆอยู่จนว่า แล้วเรายังจิคิดพอ ไป ไป รอบนึง ครับ
เอาโทรศัพท์ใส่อีก
ทำไว้
ไปเอาใส่ เดี๋ยวมึงไปซ่อมใส่
ก็ ก็ดีครับยากครับเงียนเกิน
ใส่มึงว่ามึงเอาไปละ
คอยระวังเลยครับสายตัวนี้
แม่มึงสิ
เอาลงแป้งมาทางนี้ครับ เขาจะเห็ดมาตรงพอดีเลย เขาก็สวมกลับเข้าไปทางใน ปึ๊บ ใส่ตัวนี้เข้ามานี่ปึ๊บ แล้วก็ใส่หน้าแป้นเข้าไปครับ ผมผมก็บ่แน่ใจว่าเขาเอิ่นกันยังผมเอิ่นหน้าแป้น ตามเลยน็อตตัวเมีย คล้องไปอีกตัวนึง นั่น มาแล้วผู้จีดาครับ ผู้จีดาผู้จีจมให้ผมมาอีกแล้ว อย่าด่าข่อยเด้อ รถไม้ไม้ข่อยถอดท่อถิ่มแล้ว บ่ถิ่มดอกพี่น้องก็จะเก็บไว้เป็นสเปร์ครับ คือว่าของมันต้องมี ว่างครับข่อยไปง่ายๆข่อยไปสุยเอาปัดเลย บ่ได้รอเลย จ้ะ ผมสิบ่ท่านอัดแน่นปานใดครับเนาะ ขันไว้พอตึงๆซะก่อนพี่น้อง ครับ นี่ครับมันก็ตีหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมาไทยใส่ทอนไทยผมว่า ใส่ทอนที่สอง เอ้าน็อตตัวนี้คือเงาแท้ แล้วน็อตตัวนี้ไม่จากไหนอีกพี่น้องน็อตเหลีย โอ้เข้าใจแล้วครับ
เลยเป็นเครื่องให้แล้วมึงสิลงมาทันน้อง
น็อตตัวนี้มันต้องอยู่ทั้งนี้ มันเกี่ยวน็อตตัวนี้มาใส่นี่ ห่วยบ่ได้ น็อตตัวนี้มันอยู่ความร้อนมันต้องเป็นน็อตตัวนี้ ครับ เราเลือกมันถือแล้วครับ นี่ของเขาเฮ็ดมาเขาให้มาตรงรุ่นครับ เราก็สามารถมาใส่ซุปเข้าไปได้เลยพี่น้อง นั่นผมว่าแล้วผมจะได้คลายน็อตตัวนั้นออกก่อน เดี๋ยวผมขอคลายหนึ่งก่อน คนนี้เนาะ ต้องได้มันต้องได้ ก็เห็นมันแน่นครับ พี่น้อง บ่สันมันจะมันจะพิวมันจะเผา
เออ
บ่เขาเลยพี่น้อง โอ้บ่ถือล็อกเพิ่นมันต้องง้ายขึ้นไปถึง ยาก เป็นได้ล่ะ ตัวนี้มันต้องมาลงนี่ จะทำยังไง ดูจะคลายตัวนี้ออกก่อน ผมไม่อยากจะตอกนะครับ อย่าอย่ามัน ยังไง
มาถึง บ้า
เออ
ตั้งศาลมาพ่อ
หืม ลงสารดูมัน
ว่าลงแปลงนี่
ลองสิตึงๆมือไว้ครับนี่ หน่อยจังหน่อย
ที่ดีวะ แปด ที่ดีวะ
ตี
บ่เขาพี่น้อง
ป้าลงศาล เห็นดูเนี่ย
บ่น่าจะเขา ฝืนแห้ง
โอ้อันคนละมัน ว่างไว้ละที
งาน หยุดไว้ก่อนก็ได้หรอก ขี่ลวดเชื่อมนะครับมันโผล่ไว้ทางในผมก็ได้ใส่ตะไบมาแต่งออกนิดนึง ผมว่าอยู่มันเพียงคือบ่เขาบ่เขา ครับ เอาผมใส่น็อตผิดตัวบ่นี่พี่น้อง บ่ผิดดอกได้อยู่ น็อตสองตัวเนี่ยมันก็หัวน็อตบานพอกัน โอ้ แกปากตาย
มาแล้วยังได้มาแต่งอีกอยู่ติเด้อ
อืมเขาเฮ็ดให้บ้างบ่บ่ดี
บ่แน่นติ
เปลี่ยนท่อ
อ๋อ อ๋อบ่แม่นทอมันน้ำมันติ
บ่ เปลี่ยนท่อไหม
ทอใส่ทอมันน้ำมัน
ปุ่น
เอามันบ่เป็นปลายสูตรติ
บ่มันข้อหน่อยๆนึงที่ลิตรนึง
อ๋อ
มันมันบ่เบิ่ม
เอาก็ยังว่ามันคือบ่เป็นปลายสูตรให้ มันเป็นปลายตันหรือเป็นปลายท่อสูตรให้
เขาให้มากันมันให้ทอสูตรทอแห้งมาเลยโดยนี้มันกักแรงมาไว้ ต้องไป ไปรีแมปไหม กดกดกดแรงมา แล้วมันก็จะได้แห้งเพิ่ม เพราะท่านมันจดทะเบียนบ่ผ่าน
นั่นแหละ
คำถือว่าหรอวะ โจไปทางไหน
ลงมาเขาให้หมาให้แมว
แก้วะไปฉีดวัคซีนมาไหม
นี่เด้อต่อมาเลย
หืม
นกดำ
โจหยัง เบียร์ผู้ละขวด
อันนี้ท่อสูตร
อืมเอาเบียร์ผู้ละขวด
เอาเราขาวแบบกินเราขาวเปียก
เออ เออเดี๋ยวแต่เอาเอาตอนเบียร์ไหมผมจะขวด
แสนเท่าใด
ปลาแดกเอามาแล้วฮะ
แสนเท่าใด
แสน ห้าผุนละตกกับคนแล้วแล้ว
อันว่างคือดาวคือจังสื่อสองครั้ง
เพราะว่า ผมจ่ายสด ที่แรกไปจองไว้หาพัน
บัดนี้
บาทที่นี่ก็ไปเอามันก็หักเงินดาวเงินหยังออก มันบ่นั่นให้เฮาเด้ คันเฮาสิไปเอาแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยบาท มันก็มีแต่ว่าเฮาสิไป ยากนำมัน ค่าขนส่ง คือทางเฟซอ่ะ
อืม
คือทางเฟซก็ได้ ค่าบวกค่าขนส่งแล้วมันก็ถือกินดีปีคือเขา
อืม อันนี้คืออยู่บริษัท
ก็เลยเอาเนี่ย เขาซื้ออยู่หลังสวนเวลารถมันเป็นหยังเขาก็ไป
แม่น
ถ่ายน้ำมันเกียงไปซ่อมไปเช็คอยู่นี่ง่ายๆครับ
แต่ยังว่ามันแสนห้า
เลยที่ตกไปแสนห้าสามร้อยซีซี
อันนี้มันสามร้อย อืม CRF อันตัวกูเบื้องมันสองร้อยห้าสิบประมาณ
แม่นตัวเก่า
อืม
เชียร์เย็บรุ่นใหม่มันสามร้อยซีซีหมดแล้ว
อืม สีดีนะไปเบิ้งตอน
อืม
แดงขาว
สังเกตไฟตามูรุ่นเก่าหนามันที่นู่น
มันนี่มันเป็นไฟ แอล อี ดี ป่ะ
จักว่า ที่แม่นอยู่หรอวะ
น่าจะไฟ แอล อี ดี นะรถแค่ก่อน แม่น
อืม
อืม หนามันเป็นนู่น
นั่นพอสปริงลูก สปริง
เหรอ
สปริงสปริง
จั่งใด
นั่นไหมตัวนอนๆไตหงเดียม
มันเลี้ยงงอๆ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะสปริงอ่ะเออ
ดึงคอ
แม่น สปริงดึงทอ กูเลยเอามาขวางกูไว้แปลง
มันเป็นแบบนั้นนะ
อันนี้เดี๋ยวหา
ใส่พ่วง
หาเชือก
พ่วงดึงมา
เชือก กระเป๋าแป้งหลายประโยชน์แท้ๆตรง กระเป๋าลูกสาว โอเคครับเอาสิออกกันเลยละบัดนี้
อืม ดึงมาก่อน
มันต้องเสียกสัน
อืมมันต้องเสียบตัดไหม
จังซี่ได้เนาะ มันเถ
อืม งั้นอันนี้ก่อน มีลูกยางซุปอยู่ข้างใน
บ่บ่มีหยัง
บ่บางบางคอมันบ่มีสิ
บ่รวมกับมันลูก กุญแจได้ลูก
นั่นดิทางนี้
ตอนนี้หลังจากที่ว่า
สตาร์ทมืออย่างเดียว
เปลี่ยนแล้วเนาะครับแม่นตัวนี้สตาร์ทมาก็เปลี่ยนท่อแล้วก็ลองฟังเสียงท่อไหมมึงมันจะเป็นยังไง
อืม
อันนี้คือบ่ทันได้ถอดถอด จุกลดเสียง
อืม
เดี๋ยว เห็นอยู่ครับ ครับประมาณนี้แหละครับ
มาแต่มาดู
อ่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับ